คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อกลางและทางในการเสี่ยงโชคนะครับ โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆนะครับ ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำแก่บุตรหลานนะครับเด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะครับโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น สวัสดี FC ฮานอยและ FC พอลพารวยทุกท่านครับ ทั้ง FC เก่า FC ใหม่เนาะนะครับ ก็พบกันเช่นเคยครับแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลพื้นบ้านนะครับ ฮานอยนะครับ ในรอบเมื่อวานที่ผ่านมาก็ เฮงๆปังๆกันไหมฮะสำหรับ การรอคอยครับ16 วันทีหนึ่งเนาะสำหรับหวยใหญ่บ้านเรานะครับ น้ำตาย่อยปกปกกันหลายอยู่ตัว ว่าแต่ไผละครับแอดเองกับโอ้ครับซื้อบัสุโตครับยกเว้นตัวออกเนาะ <laughs> ซื้อตัวออก ก็เป็นตัวอันอีกโอ้ยตาได้เอานะครับถือแต่ก็ถือเลขอันนะครับ <coughs> ก็ได้บอกคุมเสียเนาะคือว่านั่นแหละเอาบ่เป็นอย่างครับ สำหรับฮานอยเฮาก็ปลอบใจทุกคนครับทุกมือทุกรอบคือเขาครับอารมณ์ ความสนุกเฮฮาอารมณ์นะครับ ก่อนจะพบในทางของวันที่17นะครับเรามาสรุปในทางของวันที่16นะครับว่า เป็นไงบ้างครับมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนาะ ในตารางหวยใหญ่มาไหมนะครับ สำหรับ ฮานอยเฉพาะกิจในรอบของที่16นะครับบนมา473นะครับ73ก็ มานะครับ73มาตัว กลับนะครับ3773นะครับ ล่างมา59นะครับ59ก็มาตัวตรงๆนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับ640ล่าง10นะครับ640ก็ มาตัวตรงนะครับ40ล่างก็ หลุดไปนะครับ ฮานอยปกตินะครับ067ล่าง10นะครับ ก็หลุดไปทั้งสอง น่าเสียดายนะครับ ถัดมาเป็นฮานอย VIP นะครับ ปิดท้ายด้วย 953 ล่าง 49 นะครับ 953 นะครับ 53 ก็มาตัวตรงนะครับ 49 ก็มาตัวตรงๆนะครับ ตรงกับเลขธูปของแอดให้เลยนะครับ แล้วก็บ้านเลขที่แอดอีกต่างหากเนาะ 53 49 นะครับ ก็ยังปังอยู่นะครับ ส่วนในรอบหวยไทยก็แหมแต้มเดียวเนาะแอดให้ไป 73 โอ้ 9331 นะครับ 3373 ก็มา 372 อ้าวเหลือใจดีให้ 373 มา 372 เอาแก้ตัวใหม่ครับพี่น้องสำหรับหวยไทยก็ดีนะครับเนาะในตารางก็มานะครับเนาะมา 2772 อยู่นะครับเนาะ38 ก็บ่ได้ว่างนะครับสำหรับหวยใหญ่ก็ดี มาพบแนวทางของวันที่ 17 ครับ มาเฮงมาปังกันกับฮานอยดีกว่าครับ ไม่อั้นนะครับ ถูกยังไงก็ได้เต็มนะครับ ไม่มีอั้นนะครับสำหรับฮานอยในรอบของวันอาทิตย์ที่ 17 นะครับ ตุลาคม 2564 นะครับ สูตรเจาะฟันพิฆาต4นอยเหมือนเดิมนะครับ เฉพาะกิจพิเศษปกติและ VIP นะครับ เลขสูตรวางให้เหมือนเดิมนะครับ ติดเบิ้ลไม่ให้นะครับ ชุดที่ชอบก็วางกันไว้ให้นะครับ ติ๊กถูกติ๊กไว้ให้ ตัวที่ไม่ได้ติ๊กไม่ได้กำกับก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มาครับ มาเหมือนกันครับ ก็ลองวิจารณานะครับแคปไว้จดไว้นำไปใช้กันนะครับ ได้ทุกรอบหวยในวันของพรุ่งนี้ของวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุกๆหวยรอบเนาะลองใช้วิจารณญาณกันดูนะครับ ก็อย่าเพิ่งไปโศกเศร้ากับหวยไทยครับฮานอยยังปลอบใจทุกวันเหมือนเดิมนะครับ ก็ฝากไว้ครับแคปไว้ฝากไว้ครับ FC ทุกท่านก็สำหรับคนที่ยังติดตามกันอยู่ก็ขอให้ถูกหวยด้วยเบอร์เนาะมาเฮงมาปังกันสมือสุรอบเพื่อเก่าครับขอบคุณทุกยอดไลค์ทุกยอดแชร์นะครับเนาะจังไรก็อยู่ร่วมกันไปนะครับ ความสนุกความเฮฮาความปังก็ยังมีต่อเนื่องนะครับเนาะไม่ต้องรอ16วันครับมีทุกวันให้เหมือนเดิมนะครับ ก็ปังๆกันไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่น้อง FC ทุกคนครับถูกหวยเลยเบอร์สุขภาพแข็งแรงครับผม สวัสดีครับ